หน้าเรามันผ่องจังเลยอะเฮ้ย
บ้านแล้วเนี่ยรู้ไหมเป็นทหารทั้งบ้าน
ครับ
อย่าให้รู้เป็นกระเทยนะ
ครับผมฮัลโหลแกว่างไหมวันนี้โอ้ยดีเลยวันนี้พี่ชายฉันไม่อยู่บ้านหัวจะปวด อุ๊ยหล่อจังเลยอะ อุ๊ยกล้ามไปมัดๆเลย เห็นแล้วกรี๊ดแก น่ารักมากเลย อุ๊ยผู้ชายคนนี้ก็หล่อโอ้กล้ามท้องเป็นมัดๆเลย น่ารัก หืมเห็นแล้วน้ำลายไหลเลยน่ากินน่ากิน อุ๊ยอีชะนีนี่มัดจุกคิดว่าสวยมากหรือไงนี่เดี๋ยวฉันมัดให้ดู นี่จ้ะเลิศกว่าเยอะหน้าเรามันผ่องจังเลยอะเฮ้ย สวยว่าแล้วก็เซลฟี่ซะหน่อย
ตอนทำไร
ครับ
มาจุกทำไม
เออผมร้อนครับพี่นุคุง
นี่
โอ้ย อ้า
อย่าให้รู้นะว่าเป็นกระเทยบ้านแล้วเนี่ยรู้ไหมเป็นทหารทั้งบ้าน
ครับ
อย่าให้รู้เป็นกระเทยนะแล้ววันนี้วิดพื้นยัง
ยังครับ
ไปเลยสิบที่ปฏิบัติ
หนึ่งสองสาม
อย่าให้รู้นะว่าทำอีกแล้วก็อย่าเอายางมัดผมมามัดอีก
ครับผม
ถ้าพี่เห็นอีกนะ โดน
โอ้ยกลัวจังเลยอ่ะ ว้าว อยู่คนเดียวแล้วในบ้านนี้ ฉันจะทำอะไรดีนะ เพื่อนสาวเราว่างไหมนะ พอมแพมกับกิตตี้ ฮัลโหลแกว่างไหมวันนี้โอ้ยดีเลยวันนี้พี่ชายฉันไม่อยู่บ้านหัวจะปวดแกตามอีเกตมาด้วยนะเอาเครื่องสำอางมาแบบจัดหนักวันนี้ฉันจะแต่งหน้าเพราะว่าพี่ชายฉันไม่อยู่บ้านโอเคจ้ะ
Five minutes later.
ไฮไฮ
ฮายเพื่อนสาวว่าไง
ยังไงดีแก
ยังไงยังไงซีบอกฉันทีซีว่าจะทำอะไรกันดีพี่ชายฉันอะออกไปทำธุระข้างนอกแกคือวันนี้เว้ยพี่ชายฉันเป็นมันดูอารมณ์ไม่ดีมาจากไหนไม่รู้อยู่ดีก็ลงมาตะโกนโวกเวกโวยวายดึงจุกฉันหัวแทบขาดเลยแกจริง
เล่าสิ ฉันเข้าใจไวทอง
เว้ยฉันว่าฉันจะจัดหนักจัดเต็มหน้าของฉันที่มันสวยขนาดนี้ แกเอาเครื่องสำอางมาไหมที่ฉันบอก
เอามาสิจ้า
มาเริ่มเลย จัดเต็มเลยจ้า
น่ารักมากเลยบอสซี่
อุ้ย
สวยไม่ไหวแก เฮ้ยดีมากเลยอ่ะดีมาก
อืมมันจะเยอะไปไหมกา
ไม่เยอะแกอะไรคือเยอะหรอไม่เข้าใจ
ดีมากไป
นี่ลิปสติก
แกลิปสติกแกนี่มันเป็นอะไรอ่ะทำไมมันทู่ขนาดนี้แก แกทำไมมันทู่จัง
มันนานแล้วแก
โอ้มัน เป็นไงมันแก
มันยังไม่ออก
สวย
สวย
มาเซลฟี่กันแก
มาเซลฟี่มาหนึ่งสอง
โอ้วันนี้ เสียอีกแล้วดวงไม่ค่อยดีเลย งุนงิดงุนงิดไอ้บอยไปไหนวะเนี่ย บอสทำไร
เฮ้ย
ฉันไปก่อนนะแก
แก จะทิ้งกันได้ไง
บอสเป็นกระเทยใช่ไหม
อ้าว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 
บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเป็นกระเทย
โอ้ยโอ้ยอ้าวอ้าว
ไอ้ ไอ้บอกแล้วใช่ไหมนี่ออกไปเลยไม่ต้องมาเป็นน้องชายกูอีกไอ้
ทำไม หนูจะเป็นตัวของหนูมันไม่ได้หรือไง
ไม่ได้ครอบครัวเรามีแต่ทหาร
นี่มันตัวของหนูหนูเลือกที่จะเป็นของหนูแบบนี้
ไม่ไปใช่ไหม ออกไปมึงไม่ต้องเป็นน้องชายกูอีกออกไปเลยไป
ได้
ไอ้กระเทยปากแดงไป
พี่ไล่หนูเองนะ
ยังไม่ไปเหรอยังไม่ไปเหรอ ยังไม่ไปเหรอ
ฉันจะออกไปใช้ชีวิตของฉันที่ฉันควรจะเป็น ในเมื่อเขาไม่ยอมรับ ฉันก็จะออกไปอยู่ของฉันคนเดียว